แม่อยู่ไหนมันจมูกดาวมันจมูกดาว ลูกสาวใครคะ ลูกสาวใครลูกสาวใครคะลูกสาวใคร ลูกสาวใครคะ นี่น้องหวานลูกสาวใคร ไปหันหางให้แม่ดูสิหันหางให้แม่ดูสิ หันหางให้แม่ดูสิคะ เดี๋ยวตกเตียงอะน้องกระเหว่าเนี่ย อะไรนี่น้องกระเหว่า ดีใจเหรอคะ น้องกระเหว่าดีใจเหรอคะแม่มานี่นี่นี่ไปหาหมอไหมทำไมจิ้มดำทำไมจิ้มดำทำไมลูกแม่จิ้มดำ คนสวยของแม่หญิงไหนดูจีสวย สวยมาก แต่จิ้มหมาแต่จิ้มไหม มาว่า มาว่ากัน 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 เพลิดเพลินเหรอลุงน้องว่าเพลิดเพลินเหรอคะ น้องว่าเพลิดเพลินเหรอคะ น้องว่าเพลิดเพลินเหรอคะ เพลิดเพลินเหรอลุง เพลิดเพลินเหรอคะ ม่วนก่อน ม่วนก่อน น้องม่วนก่อน ม่วนก่อนน้องบ่าวม่วนก่อนให้หอมแก้มทีจีให้หอมแก้มทีจี หอมแก้มเด็กหน่อยจี หอมแก้มเด็กหน่อยจี หอมแก้มเด็กหน่อย น้องกะวาว น้องกะวาว ทำไมนอนฉีกขางั้นหุบขาเดี๋ยวนี้เลยนะ หุบขาลูกอายคน อายเปิ้ลอายเปิ้ล บอกว่าอายเปิ้ลอายเปิ้ล บอกว่าอายไงคะ มันฉีกขาฉีกขาทำไม นะน้องวาวนี้นะ ฉีกขาอีกละไหนแม่ดูหน้าสิส่องดิส่องกล้องส่องกล้องส่องหน้า อายเหรอหลุงอายอ่ะ อายเหรอส่องหน้าไม่ได้เหรอ ลูกบอลใช่ไหมลูกบอลหนูอยู่ในนั้นใช่ไหม หนูมุดเข้าไปในผ้าห่มนี้มันอยู่ในผ้าห่มนี้ลูก